สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนล นะคะ วันนี้สาวลาวเองก็มา นครราชสีมานะคะ วันนี้สาวลาวเองก็มีโอกาสได้มาทานก๋วยเตี๋ยว มะระชุมแพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ค้านะคะ น้ำก๋วยเตี๋ยวน่ากินน่าทานนะคะ เราไปชมกันเลย ในบริเวณร้านของเขาเนาะ ก็จะเป็นอากาศเที่ยงๆนะคะ อากาศเที่ยงๆนะคะ เราจะมาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของทางร้านเขาเนาะ สะอาดค่ะ การเครื่องปรุงเขาก็จะมีฝาปิดฝางุ้มให้นะคะ ช้อนส้อมตะเกียบ ส่วนวันนี้เราก็มาแวะทานกินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวมะระนะคะ เตี๋ยวไก่น่ากินน่าทานมากค่ะนะคะ ส่วนตรงนี้ก็โอ้โห ชามใหญ่ๆน่ากินทั้งนั้นเลยจ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวมะระนะคะ ก๋วยเตี๋ยวของเขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ราคาก็ธรรมดาก็40พิเศษก็50 60เป็นเกาเหลานะคะ ก็จะมีเกาเหลามีหมูมีเนื้อนะคะ ข้าวเปล่าอะไรเนาะร้านของเขาก็สะอาดนะคะ สาราก็จะถ่ายบริเวณให้ดูเนาะ ตรงนี้นะคะสาวลาวเองก็มีโอกาสได้มา ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เตี๋ยวน่ากินน่าทานน่าอร่อยค่ะ มาเที่ยว มาทานก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ ก่อนที่จะไปอีสานกันนะคะมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวมื้อเที่ยงนะคะ ส่วนบริเวณนู้นก็จะเป็นป้ายบอกนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูตุ๋น มะระชุมแพนะคะ ร้านของเขาก็จะมีระยะห่างของการโควิดด้วยเนาะตั้งโต๊ะก็ระยะห่างกันนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศร้านนะคะ นี่ก็ลูกชาย อร่อยไหมน้องนนท์ นนท์อร่อยไหม
พูดสิลูก
<laughs> อันนี้ก็เป็นคุณย่านะคะไปบ้านคุณย่านะคะ
อร่อยครับ
คุณย่าก็ทานก๋วยเตี๋ยว น่าจะอร่อยนะซดกันจะเฮ้ย คุณย่าทานมื้อเที่ยงนะคะ บรรยากาศก็อากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศสบายสบายค่ะ ตรงนี้เนาะ สาวลาวเองก็สั่งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ เตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ น่ากินน่าทานไหมคะ เตี๋ยวร้อนๆน่ะ มะระกรอบๆนะคะ จะลองแทนก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะซีมให้ดูนะคะว่า สาวลาวขอไปปรุงใส่พริกแป๊บหนึ่งนะคะ
คอไก่เลือดมันลด
โอ้ยกระเด็นเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้พามาแซ่บถึงโคราชนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนาะ เนื้อเขาตุ๋นได้นิ่มมากค่ะเพื่อนๆ สุดยอด อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครผ่านมาทางนี้เนาะทางโคราชเนาะร้านของเขาก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะเพื่อนๆ ร้านของเขาก็จะอยู่ซ้ายมือแล้วเขาก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ มะระชุมแพนะคะ ดูเส้นค่ะนะคะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ
มะระแก่ มะระบุฟเฟ่
มีมะระ
มี เอาอ่ะ
กินไม่ได้หรอกขมลูก
แล้ว
เดี๋ยวสาวลาวจะเพนให้ดูนะคะ ค่ะเนาะ ลูกชายนะคะ แผนกล้องให้ดูเนาะ น้ำซุปของเขาก็จะหอมนะคะเพื่อนๆ หอมเครื่องปรุงเครื่องเทศเนาะ ที่สำคัญนะคะ ตุ๋นเนื้อนิ่มมากค่ะ เขาตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูได้นิ่มมากนะคะ เดี๋ยวไปดูให้กี่นาทีละ ดูหมูนะคะเพื่อนๆ นิ่มมากเลย
แปด ตังค์ด้วยครับ
หอมมากค่ะเพื่อนๆน้ำซุป สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ บ๊ายบาย